สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ย่าพาอยากมาเบิงหมากสมมอเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นอยากหมากสมมอย่างมาเบิง อยู่นาเจ้าของนี่แหละค่ะ ติดป่าช้านะคะ เออ โอ้ย ดกเถอะยังว่าบ่มีอยู่เนาะ โอ้ ดกมาก เห็นบ่คะหมากมัน ย่าพาเก็บเอา บ่มีไม้ต่อยเนาะเบะ
บ่มีแล้ว บ่ได้ถือไม้มานำ
เก็บเอาหน่วยมันหล่นนี่บ่
เออ เก็บเอา
อู้ หล่นเต็มไปหมดเลย เอาไปดอง
แล้ว นี่ก็ไม่เกี่ยวนะบ่
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาเลยเด้อค่ะ ท่งนี่เด้อ นาติดบ้านนี่ มีแต่เขาอัน มีแต่เกี่ยวเขาตะกร้าเมื่อกี้นี่
มันละดกเนาะ
ตะกร้าได้ที่เกี่ยวกันเมื่อกี้นี่ บ่ได้เฮ็ดนาเลย
มันบ่แม่งเลยล่ะ ไปล้างเอา
เออ ล้างเอาดิ
จะปน
มันยังอ่อนอยู่ เบะ
อ่อนแล้วเนาะ มันแก่แล้ว
แก่แล้วบ่ เอ้า
แก่แล้วเนาะ
อู้ ดกแท้ ผู้ใดว่าบ่มีสมอกินบาดนี่ เอาหลายแล้วบ่ ได้แล้วบ่
ได้พอกิน ไประบายก่อน
กินเป็นยาระบายบ่เบะ โอ้ บ่ได้เอาไม้แส่มา นี่เด้ ตำๆ นี่ยื้อเอาก็ได้นี่เบะ นี่เด้
เออ
ยื้อเอา เออ
ตำหลายมันเลย
เทิงน่ะ ดึงลงมาน่ะ เทิงๆ น่ะ น่ะเด้ หน่วยมันก็ได้
กับป่นกับแจ่ว
พูดเด้ ยื้อเอาแม่ ยื้อลงมา เออ นั่นแหละ พูดน่ะ ไปปลายมันนู่น เออ เด้
บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ดำนาปี
นี่เด้เบะ หน่วยนี่มันใหญ่ มาเอาได้นี่ เอานี่ หน่วยนี่ใหญ่ นี่เด้ ต้นนี้ งานี่ นี่ นี่ งานี่ ดึงลงมานี่ นี่เด้ โอ้ย นี่ งานี่ งาเทิง เอาได้ก็เอา เอาบ่เถิงก็บ่เป็นหยังพุ้นน่ะ ย่าพาความสามารถ ยื้อเอา นี่เด้ หน่วยนี่แฮงใหญ่ นี่ สมมอ
ไปดอง
ผู้ใดมักดองก็ดอง อึบ เอาได้หลายละบาดนี่ ตอนแรกข้าแต่เก็บเอาอยู่เนี่ยนี่ เอ้า ผู้ใดถามหา
ไปจังหันหวะ
ไปจังหันบ่ เออ เก็บเอาไปวัดพร้อม
จังหันละ
กินกระป่นว่าติเบะ เพิ่นกินกระป่นบ่ นี่เด้ ก็ติดวัดนี่ วัดก็อยู่นี่ สำนักสงฆ์ก็ติดอนามัย นาเราก็ติดอนามัย เออ บอกคนมาฟาดเอาบ่นี่ ดกแท้ เต็มไปเบิดเลย สมหมอ
ดองไว้
เออ พอและบ่
พอแล้ว
ไปพอแล้วก็เมื่อปะนี้
ส่ง
กินเป็นยาระบาย แรงคักปีนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าเบิ่งพี่น้อง เดินกลับไปหารถ ยางบ่ทันยาพาแล้ว เราใส่บูทเด้เรายางปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อู้ควายจิรอหลายเลยได้เบเห็นได้เบนี่เบนี่ก็แม่นนี่ ควายจิรอ มาขุดแบบมืออื่นเอา
ไม่ขัดใจแล้วได้กินแล้วได้
เออเอาไปปน นี่ดินทรายนี่มันขุดง่าย เห็นนี่ก็บ่ เห็นหลายหูแล้วเด้หลายไข่แล้วเด้นี่เด้เบ้อันก็แม่นเด้
โอ้
นี่เด้ควายจิรอแม่นบ่
เออ แม่นเลย
ดินทรายมันเห็นชัดแท้ รอหาคักๆนี่ขุดแต่อยู่ในนี่ล่ะ นี่น้ำมีแค่นี้ปีนี้คือบ่ได้ดำนะ เมื่อกี้เจอแมงดาหน่อยตัวหนึ่ง เป็นหม่องควายนอนบ่นี่เบะ เจ้าเอาควายมาเลี้ยง นี่เด้เบะพี่เบะ แม่นเบิดนี่มีแต่ควายจิรอ
เออนี่น้ำมันนี่
น้ำมูนี่แม่นเบิดนี่นี่ เอามาขุดเอา เอาเสียมมาขุด
ไปเลย
บ่ได้เฮ็ดนะก็สิได้ขุดจิรอปีนี้ ดินยังซุ่มๆอยู่สร้างแต่นี่ล่ะ สร้างแต่หญ้ามายาลาบ หาเสียมมาเลยมืออื่นคนละอันเฮา แดดอ่อนๆนี่ดิแม่นเบิดกว่าจิรอ ไปเดินทางกลับบ้านกันค่ะ นี่ บ่พ้นฝีมือยาพา หากอกเลือดยอดมันน่ะ เอาไปปลูกอีก ปลูกหน้าปะอ่อนบ่ มีน้ำ
เสียไว้น้ำมันนี่แหละ
บ่
ปลูกไก่
บ่มีน้ำนี่แล้ว
มันไก่มองกินว่ะ
มันบ่มีน้ำนี่แล้วนะ
โอ้ยน้ำนี่แจนก็มี
บ่ นั่น ได้อ้อยเมื่อกิน อ้อยพัดน้ำตาลลำหนึ่ง
นี่ว่าจะไปเสียไว้
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ บ่ได้เฮ็ดนะปีนี้
เอาหมวกอีเวได้เถอะ กินไม่ถึงแล้วนะ ยาง
กลับบ้านแล้วนะคะ คือโบคีเอาคือจูง ดอกแค่กับว่าเป็นดอกปีนี้ฮะ
นั่นแหละเริ่มออกแล้ว
บ่
จ้ามันทำอะไรเลย
มันแดดมันฮ้อน
ขวดเลย แต่ก็ให้ลุงหามเบิ่งให้
พอต้นน้อยผัดเป็นดอกดีดีปีที่แล้วดอกแค่ต้นนี้บานนี้บ่เป็นดอกปีนี้ เอาหิบขี้ยายจูงเอามันก็เมื่อยแหละ มาส่งยาพาอัน ปั่นจักรยาน
มันเพิ่มจน ยันลงไปอะ
เออบ่มีลม ไปแล้วบาดเบ๊ะยางมันเป็น เอาคือว่าซ่อมมา
โอ้ยเอาไปแปะ
คือว่าซ่อมมาแล้วสัน
เขาเจ้าบ่มีหม่องหัวยังวะแปลกรถอันก็ได้
บ่ เดี๋ยวจะเอาไปให้ลุงใหม่เบิ่งให้สร้างเพิ่น
ไปเปลี่ยนยางละ
เออ ขนาดเปลี่ยนยางมาแล้วนี่ ยางแปลนแล้ว จูงเมื่อเจ้า ถึงบ้านประมาณโลนึงนี่แหละค่ะพี่น้อง เลี้ยวขวาก็ค่อยลงไปเนี่ย อันนี้ศูนย์เด็กเล็กแล้วก็อนามัยนะคะ แล้วก็โรงเรียนนะคะ บ้านก็อยู่ติดโรงเรียน ไปแล้ว จูงเอาจักรยานพังล้อแบน ขี่บ่ได้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ